เรากลับมาต่อที่จังหวัดยะลาของเรากันต่อนะครับผู้ชมครับโดยทางจังหวัดยะลาได้มีการจัดพิธีหล่อเทียนพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ที่สนามศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลานะครับนายธีรุตสุภวิบูลย์ผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานในพิธีหล่อเทียนพรรษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยภายในงานนะครับมีพิธีประธานมีการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพระสงฆ์ให้ศีลห้าพร้อมเจริญพระพุทธมนต์จากนั้นนะครับประธานนำเทเทียนพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาและถวายปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ประชาชนร่วมเทเทียน เป็นอันเสร็จพิธีซึ่งพิธีในครั้งนี้นะครับมีวัดที่เข้าร่วมทั้งหมด สิบเจ็ด วัด สำหรับประเพณีหล่อเทียนพรรษาเป็นประเพณีที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาที่มีมาแต่ครั้งโบราณในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะครับถือว่าเป็นงานบุญทั่วไปของชาวบ้านโดยกำหนดจัดพิธีหล่อเทียนขึ้นในเดือนแปดของทุกปีก่อนเข้าพรรษาพุทธศาสนิกชนจึงพร้อมใจกันหล่อเทียนสำหรับให้พระภิกษุสงฆ์ได้จุดได้จุดบูชาตลอดสามเดือนของกำหนด เวลาเข้าพรรษาจึงเรียกเทียนที่หล่อว่าเทียนจำนำพรรษาเสร็จแล้วในวันรุ่งขึ้นนะครับก็จะจัดขบวนแห่นำไปถวายณวัดใดวัดหนึ่งเพื่อเป็นพุทธบูชาและร่วมกันทำบุญตักบาตรพระถวายพระภิกษุสงฆ์แสดงความศรัทธาโดยพร้อมเพรียงกันครับ